ขอต้อนรับเข้าสู่การแข่งขัน FC Online Pro League Summer 2025 Overdrive Final Lap เราไปพบกับพวกเขากันเลยค่ะ Advice Esport และ Playground ค่ะ
กุลิแต่เพิร์ทัดอ้อมมาแล้วยิงลูกนี้เรียบร้อยครับ
โอ้โห นี่ครับ เรียบรายการ
พลิกมาหนีตัวประกบแล้วบอลมาเข้าทางเลยครับ
อีกแล้วลูกที่จบ สุดท้ายครับ แชมป์ทำได้ คว้าไว้ได้แต่มือครับธนารุมา
เล่นกับตัวของเปียบโลทดลองก่อนเลยครับทักทายเบาๆก่อนด้วย1-0จากทีดีคีนครับเล่นกับอองลีต่ออีกหนึ่งทีแล้วเชื่อมที่ปัดหลักครับทีเด็ดของทางด้านแอมเซฟิลอสเหมือนกันครับ
ตอนนี้เราเดินทางมาสู่ในรอบ Grand Final แล้ว แมตช์นี้เป็นการชิงชนะเลิศระหว่าง f i s i s และ Advice Esport นี่คือ 2 ทีมที่ดีที่สุดในปี 2025 นี้ พวกเขารอกันอยู่แล้วพร้อมไม่พร้อมคนดู ส่งเสียงดังๆหน่อยแล้ว
ปาดเข้ามาแล้วยิงลูกติดบล็อกแล้วซ้ำเข้าไปครับ 1-0 ครับเอ็ดกองขึ้นนำ
โอ้มาไวให้โรนลโดจะปาดเปิดเข้ามาแล้วจังหวะนี้สอง
ไหลเข้ามาในกรอบเขตโทษสลาตันเข้ามาปาดแล้วยิงลูกนี้เรียบร้อยครับ
แซงแล้วครับไมเคิลครับจากตามหลังตอนนี้ยิงแซงเป็น3-2ครับ
เปเล่ปั่นลูกนี้เรียบร้อยครับโอ้โห นี่ครับไม่เสียประตูที่2แล้วกลับมาตีเสมอได้ครับเอาแล้วดูตรงนี้ก่อนกุลิตปัดแล้วจ่อเลยครับโอ้โห โอ้โหกุลิตมาแล้ว power shot ไปทีนึงครับ
โอ้
โอ้โห
โห ฟันเก่ายังไงแล้วคงคอยกลับมาได้อีกแล้ว
แล้วเป็นกาก้าวิ่งมายิงลูกนี้เรียบร้อยครับ และนี่คือแชมป์ของเราในรายการนี้ครับ FC Online Pro League Summer 2025 Overdrive แชมป์ของเราได้แก่ Advice Esport